อ่าสวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องกีตาร์วันละคอร์ด วันนี้เราจะมาสอนคอร์ดที่มีชื่อว่า E minor แบบทาบสาย อ่า E minor แบบทาบสายจากไหนนะครับ มาเริ่มกันเลย เริ่มที่นิ้วชี้นะครับ ทาบไปที่ช่องที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ทาบลงไป โอเคนะครับ นิ้วกลางกดไปที่ช่องที่แปด เจ็ด แปด ในสายที่สอง หนึ่ง สอง ต่อไปนิ้วนางกดไปที่ช่องที่เก้านะครับ เจ็ด แปด เก้า ในสายที่สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นิ้วก้อยนิ้วสุดท้ายกดไปที่ช่องที่เก้าเหมือนกันครับ แต่สายที่สาม หนึ่ง สอง สาม เราจะได้คอร์ด E minor แบบทาบสายนะครับ เสียงจะประมาณนี้ อ่ะขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ